ออได้ข่าวว่าเกมนี้มันอัปเดตใช่ไหม ซึ่งก็ เออ วู้แต่เยอะจังวะแค่วันแค่วันวาเลนไทน์ในปลายปีนี่เองเออ ว่าเออวาเลนไทน์บ้านไหนแม่งอยู่อยู่เดือนเก้าวะกูอยากรู้จริงๆเลย รวมๆแล้วก็สามพันซึ่ง กูไม่สุ่มเว้ยโอ้คิดว่าจะสุ่มเหรอ ไปสุ่มในไอดีลองดีกว่าไอไอดีนี้ซองเพชรเพราะว่ามีมิกุสุดน่ารักของผมไปเฮ้ย โอ้สตาร์เดต อันนี้เป็นตู้โอ้โหอัปเดตมันอัพโคตรโคตรคุณภาพอ่าอันนี้จะมีตู้ที่โคตรจะ rare นะฮะ ซึ่งเป็นตัว rare ด้วยนะฮะซึ่งกูไม่สุ่มหรอกเปิดสิบใบโอ้ยมีมีสองซองไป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  ไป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  ไอ้เหี้ยสีลงไม่ขึ้นวะไอ้สีชมพูสี สีอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเกลือนะครับเจ้าโอ้โหเรียบร้อยโคตรเกลือนะฮะจังหวะนี้เอาเป็นตัวใหม่ได้ปะ เปิดเพิ่มเปิดเพิ่มก็ตั๋วฟรีเนี่ยฮะ ความจริงกูควรกูควรดองไว้ด้วยนะโอ้โหโอ้โหกูเจ็บใจเหลือเกิน โอ้โห โอ้โหอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ยอ่าเดี๋ยวผมก็ทำการอัพตัวอวยนะฮะไปที่ร้านค้าซะ อ่า นี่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  สิบแปดไปสิบแปดไปกูจะเอากูจะอัพห้าดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัพดาวได้ยังอัพดาวได้ยัง เอออัพดาวฮีฮี เย่ เย่โอเคอัพดาวสูงสุดแล้ว แค่ไว้อวดเพื่อนอ่าโอเคเออแค่ไว้อวดเพื่อนนะฮะ ติดตั้งทำการสร้างอาวุธชีวภาพ ระเบิดดอมิโดไอดีนี้ผมก็จะดองเพชรไว้เพราะเป็นไอดีหลักของผมก็มีอีเวนต์อีกกูต้องไปเล่นใช่ไหมเนี่ยอ่าถ้าสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึง มาเล่นเกมนี้เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยพูดไปว่าผมอัดเกมวันนี้ไม่ได้แล้วในในวันนี้ ผมก็อัดเกมนี้ได้แล้ว นี่ คืออัปเดตมาเนี่ยอัปเดตนี้มาจะมีแบบว่า Start the Dash ดูตัวละคร ไอ ดี นี้ดีกว่า ซึ่งเป็นตัวที่โคตรจะพร้อมเล่นมากเลยนะฮะ แต่ว่าผมไม่ยอมเล่นนะผมผมดื้ออ่ะ เรามาสุ่มตู้นะฮะนี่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  นี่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  หุยเฮียไอดีนี้ไม่ ไม่รู้เป็นอะไรไอดีเนี้ยแม่ง โชคดีจัดอ่ะเฮ้ยว้าวไอดีนี้ออกโว้ยมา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  เปิดทีละใบดีปะ อ่าวากาโบะต้องมาเว้ยมากาเออไอตัวไอตัวใหม่วากาโบะต้องมาเว้ย เชื่อกูดิ ไป ฮะเฮ้ย เฮ้ย ว้าว ว้าวเฮียเอ้ยทีมซักมึงสั่งเลยกูแต่แม่งไม่ออกไอดีนู้นไอ้เฮียเอ้ย ออกไอดีรอไอสัตว์ ไอดีลองไอ้เหี้ยไอ้สุ่มต่อดีไหม ไปสุ่มต่อสุ่มต่อเผื่อแม่งโชคดีโอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย คุณคุณจงจำไว้ครับเกมไหนคุณเกมไหนเป็นเกมกาชาคุณควรสร้างไอดีลองไว้ฮะ skip ดิตัวใหม่วะ เฮ้ยอบิดอสใช่ป่าวะเฮ้ยเหี้ยจิโรโกะ แต่แม่งไม่ค่อยเก่งเลยแต่ว่ากูชอบเออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่กู ไอ้เหี้ย ไอ้ แม่งโชคดีไปไหนวะเฮ้ยไปอวยไม่โอ้ยไม่อวยแล้วอ๋อแม่งน่าเบื่อชิบเป่งเลยไอดีนี้คือผมเป็นสายแบบว่ามึงแจกเท่าไหร่กูเปิดหมดนะฮะ ไอ้เหี้ยดีเหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง ไอ้เหี้ยดวงมึงมาจากอะไรวะไอ้เหี้ยกูอยากถามมึงจริงๆ กูอยากถามจริงๆแม่งไอ้เหี้ยโคตรของโคตรฟูตอนนี้ไอ้เหี้ยของโคตรฟู ครับผมก็จะเปิดทำเออทำการเปิดเล่นไปหมดเลยฮะเออ อ่ามีพิเศษเท่าไหร่อ่าอ่าไอ้ดีฉันนี่แม่ง กูอยากถามมึงจริงๆว่ะไอ้เหี้ยกูอยากถามว่ะไอ้เหี้ยไอ้ดีใหม่แม่งไอ้ดีแบบยังไม่เริ่มเล่นเหี้ยอะไรเลยแม่งได้หมดทุกอย่างเลยเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยเกิดได้ของแล้วออกไป มึงได้ของดีแล้วเป็นตัวที่ออก เป็นตัวที่ที่ limited อ่ะเออเออเออ ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งไปเซิร์ฟไอ้เหี้ยมึงอย่าพึ่งไปเซิร์ฟไอ้เหี้ยใจเย็น เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย วากาโบะอ๋อวากาโมะวากาโมะ อ่าอัพอ่านมาไอ้เหี้ยอัพได้สามเวลด้วยไอ้เหี้ย กูจะอย่างชอบ ไอ้ดีเริ่มต้น นะฮะ ไอ้เหี้ยบ้าบ้าบ้า